ทำใจบ่ได้ดอก สิให้น้องถอยออกมา ตลอดเวลาที่ฮักกันก็มีแต่อ้ายผู้เดียว อย่าเอิ้นน้องว่าชู้ ก็ย้อนบ่ฮู้เลยมาคนเดียว น้องมาลัง คนในทะเบียนสมรส อ้ายตั๋วว่าโสด แล้วทรยศคนนอนข้างกัน
ขาย NPE นะครับ XL 2200นะครับ สภาพน่าจะเดิมนะครับ 98% นะครับ ราคาที่ 8,500 บาทนะครับ ราคานี้ส่งฟรีแบบโอนนะครับ สามารถขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 2-3 ดอกนะครับ เป็นหม้อแปลงคู่นะครับของบริษัท NPE นะครับ
ออกให้ แต่ในวันนี้
0650945779 นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย สภาพสวยมากเลยนะครับ
สิให้น้องอยู่จั่งใด
ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีเสียงจี่เสียงฮัมแท้แน่นอนนะครับ